สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวสกุชชี่ล็อตใหม่นะคะ อย่างแรกนะคะอันนี้จะเป็นช่องทางการติดต่อค่ะ ใครสนใจแบบไหนนะคะ สามารถแคปภาพแคปแบบที่อยากได้นะคะ มาสอบถามหรือว่าสั่งซื้อนะคะ ได้ทางไลน์ตามที่ขึ้นค่ะ และสำหรับใครที่ไม่มีไลน์นะคะ หรือว่าไม่สะดวกทางไลน์นะ ก็สามารถทักมาได้นะคะ ที่ทางเพจ Facebook Yamroll Shop ค่ะ ส่วนนี้จะเป็น IG นะคะ ก็จะมีภาพของพร้อมราคานะ แล้วก็จะลงอัปเดตนะคะ เวลามีของใหม่ๆเข้ามานะคะ ก็เข้าไปตามกันได้นะคะ ชื่อ IG y.squishy นะ ส่วนใครที่ต้องการสั่งสินค้าแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ สามารถสั่งได้ 2 ช่องทางนะ จะมีเป็นทาง TikTok Shop นะคะ แล้วก็จะมีเป็นทาง Shopee ด้วยนะ ทุกช่องทางนะคะ เราทิ้งเป็นลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ ที่ก่อนแวะใต้คลิปนะ สามารถคลิกดูได้เลยค่ะ เริ่มที่แบบแรกนะคะ อันนี้นะจะเป็นปังก้อนนะคะ ก็จะมีเป็นลายปอมปอมปุริแล้วก็จะเป็นลายชินามอนนะคะ ตัวนี้นะคะแท็กเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ จะเป็นตามหน้าตานะคะของตัวสกุชชี่นะคะ ด้านหลังนะก็จะมีเป็นลายเส้นด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ ด้านข้างก็จะเป็นเหมือน roll cake แบบนี้นะคะ เนื้อนะจะเป็นนิ่มๆนะคะ แล้วก็ลายน่ารักมากนะ บีบได้เพลินมากๆนะคะ ราคาชิ้นละ 79 บาทนะคะ จะมี 2 ลายให้เลือกนะ อย่างต่อมานะคะอันนี้นะจะเป็นแบบเคอร์บี้นะคะ ก็จะเป็นแบบ bun นะ ตัวนี้มี tag นะคะ แล้วก็จะเป็น ball chain สีทองค่ะ ด้านหลังก็จะมีลายเส้นด้วยนะ เนื้อตัวนี้หนุบหนิบมากนะคะ นี่หนุบหนิบแล้วก็ slow แบบนี้เลยนะ ลายก็น่ารักนะคะ อันนี้จริงๆแล้วก็จะมีหลายหน้านะคะ ใครสนใจหน้าไหนก็สามารถระบุมาได้เลยนะ ราคานะคะชิ้นละ 70 บาทเท่านั้นค่ะ ต่อมานะคะนี้นะจะเป็น melon bun นะคะ ก็ตัวนี้จะเป็น tag นะคะ เป็นของ Squishy Fun นะคะ แล้วก็จะมี ball chain ด้วยนะ ด้านหลังก็จะเป็นลายแบบนี้เลยนะคะ อันนี้จะมีเป็นสีชมพูนะคะ จะเป็นชมพูแบบอ่อนๆ เหมือนเป็นชมพูชานมแบบนี้นะ แล้วก็จะมีเป็นสายรุ้งกาแล็กซี่ด้วยนะคะ เนื้อดีมากนะคะ อันนี้ก็ slow มากๆเลยนะ ราคานะคะชิ้นละ 89 บาทค่ะ แบบต่อมานะคะนี้นะจะเป็นซูมิโกะนะคะ ตัวนี้ก็จะมี tag แล้วก็จะมีเป็น ball chain แบบนี้เลยนะ อันนี้มีหลายสีนะคะ สามารถเลือกสีได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบสีครีมนะคะ มีสีขาวนะ สีน้ำตาล แล้วก็จะมีเป็นสีเขียวด้วยนะคะ เลือกสีได้นะ ราคานะคะชิ้นละ 89 บาทค่ะ เนื้อจะนิ่มๆมากๆนะคะ ตัวนี้คือเนื้อ soft มากแล้วก็ slow ด้วยนะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ 89 บาทค่ะ อุ้งเท้าแมวนะคะ ตัวนี้นะจะมีทั้งหมด 4 สีให้เลือกนะคะ อันนี้ก็จะมีเป็น tag แบบนี้นะคะ tag ก็จะบอกว่ามีสีอะไรบ้างนะคะ มี ball chain แล้วก็จะมีสติกเกอร์ติดตรงแพ็กเกจด้วยนะ ตัวนี้ราคา 69 บาทเท่านั้นนะคะ เนื้อนิ่มมากนะคะ เนื้อนุ่มนิ่มแล้วก็ slow ด้วยนะ ด้านหลังก็ทำเป็นสีแรงเงาแบบนี้ด้วยนะคะ สีก็จะเป็นตามเท้าด้านหน้าประมาณนี้นะคะ มีสีน่ารักมากนะ สามารถเลือกสีได้นะคะ ราคาชิ้นละ 69 บาทค่ะ แบบต่อมานะคะจะเป็นราคาชิ้นละ 39 บาทนะ อย่างแรกนะคะ อันนี้นะจะเป็นแบบนางเงือกนะคะ ตัวนี้ชิ้นใหญ่เลยนะคะ จะเป็นไซส์จัมโบ้นะ แล้วเนื้อก็นิ่ม slow แบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้ก็จะมี 2 สีให้เลือกนะคะ จะมีเป็นสีฟ้าแล้วก็สีชมพูค่ะ ต่อมานะคะจะเป็น Headband Galaxy นะ ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละ 39 บาทเหมือนกันนะคะ เนื้อจะนิ่มๆนะ ปลาหมึกย่างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไม้มาให้นะคะ แล้วก็จะมีพวงกุญแจด้วยนะ สามารถห้อยกระเป๋าได้นะคะ ชิ้นก็เป็นไซส์ใหญ่มากๆเลยนะคะ ไซส์ใหญ่กว่ามือด้วยนะ เนื้อตัวนี้นะคะ จะเป็นเนื้อแบบนุ่มๆ แล้วก็จะมีความ slow แบบนี้เลยค่ะ เป็นลายปลาหมึกย่างนะคะ ถ้าเหมือนของจริงมากๆเลยนะ บีบได้เพลินๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละ 39 บาทนะ ต่อมานี้จะเป็นหมีกล้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีกาแล็กซี่ค่ะ เนื้อจะเป็น soft แล้วก็ slow มากๆแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ ตัวนี้ก็เนื้อดีเหมือนกัน ราคาชิ้นละ 39 บาทนะคะ ต่อมานะคะอันนี้นะจะเป็นไม้ยูนิคอร์นนะคะ ตัวนี้จะเป็นราคาชิ้นละ 45 บาทนะคะ ไซส์อันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่มากนะคะ จะเป็นแบบไซส์ยักษ์เลยนะ เนื้อก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แบบต่อมานะคะนี่นะจะเป็นเค้กโรลสตรอเบอรี่นะคะ ตัวนี้น่ารักมากนะ ลายนะคะก็จะเป็นลายเค้กแล้วก็จะมีไส้แบบนี้นะคะ เนื้อจะเป็นแบบนิ่มๆเลยค่ะ นี่นะคะเนื้อ soft แล้วก็ slow แบบนี้เลยนะ ตัวนี้นะคะจะเป็นราคาชิ้นละ 49 บาทค่ะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นแบบแกะนะคะ แกะอัปปาก้าแล้วก็จะมีคัพเค้กแบบนี้นะ ตัวนี้นะคะจะมี2สีนะคะ มีสีนี้แล้วก็จะมีเป็นสีนี้ด้วยนะคะ สามารถเลือกสีได้นะ เนื้อตัวนี้นะคะจะเป็นแบบนิ่มๆแล้วก็ slow มากเลยนะ ลายก็น่ารักนะคะ จะเป็นเหมือนแบบคล้ายๆคัพเค้กแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นแกะอยู่ด้านบนนะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ราคาชิ้นละ 65 บาทค่ะ แบบต่อมานะคะ ตรงนี้นะจะเป็นสกุชชี่ลายขนมต่างๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นราคาชิ้นละ 69 บาทนะ มีลายพิซซ่านะคะ อันนี้จะเป็นลายคุกกี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายมาร์ชเมลโล่ตัวนี้นะคะ ลายวาฟเฟิลก็มีนะ วาฟเฟิลจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างจะเป็นลายบิงซูนะ ราคาชิ้นละ 69 บาทนะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นแบบไซส์จัมโบ้ทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วเนื้อก็จะนุ่ม slow มากๆแบบนี้นะคะ ลายก็น่ารักนะ สามารถเลือกลายได้เลยนะคะ สนใจลายไหนสามารถแคปภาพมาได้นะคะ ราคาชิ้นละ 69 บาทค่ะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นสกุชชี่ลายก้นน้องหมานะคะ อันนี้นะจะมี3สีนะคะ มีสีเหลืองค่ะ มีสีส้มนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสีเทาด้วยนะ อันนี้นะคะสินค้าอาจจะมีตำหนิเล็กน้อยนะคะ อาจจะเป็นแบบรอยแตกตรงกลางเล็กน้อยนะคะ ตัวนี้นะไซส์ใหญ่นะคะ จุใจมากแล้วก็กลิ่นหอมมากๆเลยนะ ใครนะคะอยากได้สกุชชี่กลิ่นหอมก็เป็นชิ้นนี้เลยค่ะ สามารถบีบขยำได้นะคะ ตัวนี้บีบเล่นได้ฟินมากๆนะคะ แนะนำนะ นี่จะเป็นลายก้นแบบนี้ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ราคาชิ้นละ 79 บาทค่ะ แบบต่อมานะคะนี้จะเป็นครัวซองสายรุ้งนะคะ ก็ตัวนี้จะมีเป็น ball chain แล้วก็จะเป็น tag ครัวซองนะคะ สีตัวนี้นะคะจะเป็นแบบสีสายรุ้งนะคะ สีสายรุ้งแบบนี้นะ เนื้อจะเป็นฟูๆนะคะ ฟูๆแล้วก็นิ่มๆแบบนี้เลยค่ะ สีตัวนี้สวยมากนะคะ จะเป็นเหมือนสีสายไหมแบบนี้นะคะ ราคานะจะเป็นราคาชิ้นละ 79 บาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นใหญ่เลยนะ แบบต่อมานะคะจะเป็นแก้วสุ่มสกุชชี่นะคะอันนี้จะมี 2 แบบให้เลือกนะคะ แบบแรกนะคะจะเป็นแก้วทรงสูงนะ อันนี้นะคะจะได้สกุชชี่ไซส์กลางไป1แล้วก็จะได้เป็นกล่องเซอร์ไพรส์อยู่ด้านบนนะคะ กล่องตัวนี้อาจจะเป็นสกุชชี่ไซส์เล็กหรือว่าจะเป็นพวงกุญแจก็ได้นะคะ ลายก็จะเป็นลายสัตว์ต่างๆนะคะ อย่างเช่นกล่องนี้ก็จะเป็นลายน้องวัวอันนี้นะคะ นี่นะ อันนี้ก็จะเป็นแบบกล่องแบบสูงนะคะ ราคานะกล่องละ 69 บาทนะคะ ก็แก้วละ 69 บาทนั่นเอง แล้วก็ถ้าเป็นแก้วแบบอ้วนนะคะ ตัวนี้ราคาเท่ากันนะคะ แล้วก็ด้านในนี่จะเป็นสกุชชี่ไซส์ใหญ่นะคะ 1 ชิ้นนะ ก็จะเป็นลายสัตว์ต่างๆนะคะ จะเป็นเหมือนแบบมิลเชคแบบนี้นะคะ ราคาเท่ากันนะ 69 บาทนะคะ แล้วแต่ว่าเอาเป็นแบบไซส์ใหญ่ 1 ชิ้น หรือว่าไซส์กลาง 1 ชิ้นนะคะ พร้อมกับกล่องปริศนาไปด้วยนะ ก็สามารถเลือกได้นะคะ 69 บาทเท่านั้นค่ะ ก็นี่นะคะจะเป็นแบบสกุชชี่ล็อตใหม่ค่ะ ใครสนใจแบบไหนนะคะ สามารถทักมาได้นะคะ ทางไลน์ตามที่ขึ้นค่ะ ส่วนใครที่ไม่มีไลน์นะคะ หรือว่าไม่สะดวกทางไลน์นะ ก็สามารถทักมาได้นะคะ ที่ทางเพจ Facebook Yamroll Shop นะ ส่วนนี้จะเป็น IG นะคะ ก็จะลงอัปเดตเวลามีของใหม่ๆเข้ามาค่ะ แล้วก็จะมีภาพของพร้อมราคาด้วยนะคะ เข้าไปติดตามกันได้นะคะ ชื่อ IG y.squishy ค่ะ และใครที่ต้องการสั่งสินค้าแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ สามารถสั่งได้ 2 ช่องทางนะคะ จะมีเป็นทาง TikTok Shop แล้วก็จะเป็นทาง Shopee ค่ะ ทุกช่องทางนะเราทิ้งเป็นลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ ที่คำอธิบายใต้คลิปนะ สามารถคลิกดูได้เลยค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ